สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ ผมตูมนักร้องนำวง Zlave ครับผม
ผมเซนวง Zlave ครับผม
ในรายการ
Can we just talk?
เล่าเรื่องผีปีละครั้ง ก็ได้วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้จะเป็น
<laughs>
เล่าเรื่องผีครั้งที่3
ใช่ใช่ใช่
ครั้งแรกก็จะมีแขกรับเชิญมีพี่บาสแล้วก็มีน้องเอิร์ธเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ครั้งที่2ก็เราก็นั่งเล่าด้วยกัน
ใช่
ฮะคราวนี้ก็จะมาเล่าอีกแหละ
อ่ามาเริ่มกันเลย
เรา มาเริ่มกันเลยเดี๋ยว
เรื่องอะไรก่อนเอาขอชื่อเรื่องก่อน
ชื่อเรื่องเหรอ
มีชื่อเรื่องไหม
คือ ไม่มีชื่อเรื่องดีกว่าแต่มันจะเป็นการต่อยอดของเรื่องผีตอนที่ไปรอดอเพราะว่าปีแรกเนี่ยเราเล่าใน
อืม อืม
moment ที่เราสองคนเจอจำได้ไหมที่ตรงห้องน้ำ
อืมอืม
นึกไม่ออกกลับไปดูเล่าเรื่องผีปีละครั้งครั้งแรก
อืม
ที่ปกจะแบบนั่งด้วยกัน4คน
อืม
อันนั้นแหละโอเคก็คือจะเป็นช่วงเรื่องของปี2และปี3
รอดอใช่ไหม
รอดอปี2ปี3
อืม
อ่ะฮะก็ปี2เนี่ยเราจะไปเข้าค่ายในยุคของเราเนี่ยน่าจะประมาณ3วันเนาะ
อืม
3วันแล้ว
3 วันปีสอง3วันปีสาม5วันนะ
3-5วัน
อืม
ประมาณนี้เนาะงั้นเอาของปี2ก่อนละกันปี2จะเป็นแบบช็อตสั้นๆคือ มันจะมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยที่เราต้องเดินทางไกลที่จะต้องเข้าไปทำกิจกรรม
อืม อืม
ในป่า
อืม
จำได้ไหม
ได้ได้
แล้วคราวนี้ จะเจอศาลเจ้าแม่ตะเคียน
อ่า
ตอนที่เดินไปอ่ะปุ๊บจะเจอศาลเจ้าแม่ตะเคียน
อ๋อจำได้ตอนนั้นขากลับมันมืดแล้วกำลังจะกลับไปที่เต็นท์
ใช่แต่นี่คือพูดถึงตอนที่ยังไม่มืดก่อนเราไปปุ๊บจะมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็เดินผ่านไปเราก็ไหว้ทำความเคารพเพราะว่าเราไม่ได้ลบหลู่นะ
อ่า อ่า
อยากให้ท่านช่วยปกปักรักษาให้เราปล่อดภัยจากการฝึกรอดอ
อา อืม
อ่ะฮะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามนะฮะ
อืม
ก็ไปฝึกนั่นแหละปุ๊บส่วนพอฝึกเสร็จปุ๊บก็กลับกันแต่ขากลับเนี่ยมันมืดมาก
อืม
จำได้ไหมมันมืดแบบว่า
มืดจนต้องเดินเกาะไหล่กันไป
ใช่ต้องเดินเกาะไหลกันไปแล้วความมืดเนี่ยคือมันมองเห็นแค่ในระยะที่เรา เห็นเท่านั้นน่ะ
อืมกับ
ระยะแบบใกล้ๆนะคือไกลกว่านั้นคือมันมืดมากแล้วไม่มีไฟ
อืม
เลยไม่ได้เห็นแสงจันทร์มากกว่า
ใช่ใช่ใช่เหมือนพอมันมืดไปสักพักอะเหมือนสายตาเราปรับโฟกัสมันจะเห็นลาง
ที่ ใช่เพราะมันเดินในป่าแล้วมันไม่มีไฟฟ้าไม่ใช่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีเสาไฟฟ้าดีกว่า
ๆใช่ อ่า
มันก็เลยมืดเลยต้องเกาะไหลกันไปก็คือตอนแรกๆเราก็เดินเดินแถวเป็นหมู่อ่ะคราวเนี้ยตอนนั้นที่เราไปเนี่ยมันก็มีโรงเรียนอื่นด้วยผมขอไม่พูดชื่อโรงเรียนละกัน
อืม
ก็มีโรงเรียนเราแล้วโรงเรียนอื่นอีก3โรงเรียน
อืม
ในกองร้อยของเรานะ รู้สึกแซนจะอยู่กับตูมด้วย
อยู่อยู่อยู่
ใช่แล้วคราวเนี้ยเราจะมีเพื่อนอีกโรงเรียนหนึ่งอ่ะคือเป็นแถวข้างๆแถวข้างๆหรือข้างหน้าผมเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้แต่มันอยู่ประมาณเนี้ย
อืม
ก็เกาะไหล่ไปปุ๊บด้วยที่ว่าผมอ่ะเป็นคนปากเสีย
อืม
ปากเสียตั้งแต่วัยรุ่นแหละก็เห็นมีคนออกจากแถวไป
เออใช่เห็นเหมือนกัน
คือจังหวะนั้นคือเห็นกันแบบ เอาง่ายๆทั้งหมู่อ่ะทั้งหมู่ทั้งหมวดที่เดินกันมามีคนที่ผมเกาะหลังเป็นเพื่อนเนี่ยคือเขาเป็นเพศที่สามแล้วกันแล้วคือคนนั้นเนี่ย เขาไปเกาะไหล่อีกคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งคนที่บอกเนี่ยเดินออกจากแถว
อืม
แล้วผมก็ เกาะหลังของคนนี้ไป ผมก็ บอกเขาว่า อย่าออกจากแถวนะ
อืม
อย่าออกจากแถวนะเดินตรงต่อไปปล่อยเขาออกไป แล้ว ความปากหมามันก็ผุดขึ้นมาในตัวผม
อืม
ผมก็เลยพูดเป็นเสียงแบบเพศที่สามนะ เธอ ออกไปคนเดียวอ่ะไม่กลัวหรอ
อืม
พูดอย่างนี้ไปปุ๊บแล้วตอนจังหวะที่ผมพูดเนี่ยผมก็มองคนนั้นอยู่ด้วย สิ่งที่ผมเห็นคือแม่งไม่ใช่ชุดรอดอเว้ย
มันเป็นชุดขาวๆอ่ะ
ชุดขาวเหมือนคน
ลายพรางขาวๆเออ
เออ มันไม่ใช่ชุดรอดอเว้ยมันเหมือนแบบลายพรางขาวๆอารมณ์แบบจะมองอีกมุมนึงเหมือนคนที่แบบว่าอะไรนะ ปฏิบัติธรรม แต่ก็ไม่ใช่ชุดปฏิบัติธรรมอ่ะ
ไม่ไม่เป็นชุดทหารเลย
เออเป็นชุดทหารอ่ะสีขาว
ทหารขาวๆเออ
ขาวๆแล้วด้วยที่ว่า
เป็นลายพราง
ไม่ใส่รองเท้า
อันนั้นมันเห็นไม่ชัดเราจะเห็นชัดแค่ช่วงบนครับ
ช่วงบนถึงช่วงล่าง
เอวตั้งแต่หัวเข่าขึ้นมาจะเห็นชัด
แต่ด้วยความที่ว่าเขาอ่ะใกล้ใกล้ผมไงผมอ่ะเลยมองเห็นว่าเขาไม่ใส่รองเท้า
อืม
แล้วก็เหมือนจะไม่ใส่หมวกด้วย
อันนี้จำไม่ค่อยได้แต่ว่าจำได้เลยอ่ะมีคนเดินแยกแถวออกไปเว้ยแล้วก็มีคนแบบตะโกนเลยนะเฮ้ยไปไหนมึงจะไปไหนอ่ะ
อ่า
เออแล้วเขาก็ไม่สนใจนะ
เขาเดินไปเลย
เขาก็เดินแบบเดินผ่านหญ้าสวบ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 แล้วก็เดินผ่านเหมือนมันจะเป็นแบบที่มืดๆแล้วก็หายไปเลย
พูดเออ พูดถึงแล้วแบบ มันมืดแล้วหายไปเลยคือทุกคนเห็นหมดเลย เออ
แล้วก็คุยกันแบบเหมือนแบบโหวกเวกกันแบบว่าเอ้ยครูฝึกเปล่าครูฝึกเออม่องแบบครูฝึกเปล่าคงไม่ใช่นักศึกษาหรอก
เออใช ใช่ แต่คือคนที่เขาเกาะไหล่เนี่ย
อืม
ที่อยู่ข้างหน้าผมอ่ะ เขาบอกว่าแปลกๆผมก็ถามว่าเฮ้ยมาตอนไหนวะ
อืม
แบบมาตอนไหนวะ บอกไม่รู้เพื่อนคนที่เขาเป็นเพศที่สามเนี่ย
อืม
เขาก็บอกว่าอยู่ดีคนนั้นก็เดินไปเลย
อืม
เดินไปเลยแบบว่าเบี่ยงอ่ะ เบี่ยงคือถ้าตามไปนะผมพูดจริงๆนะถ้าตามไปเนี่ย
มันจะหลงทั้งหมู่อ่ะ
คือไปทั้งหมู่เลยเผลอๆนี่คือทั้งหมวดเลยนะ
แล้วเขาเกาะไหล่อยู่เขาไม่ปล่อยมือเหรอ
ตอนแรกเขาจะไปด้วยแต่คือผมบอกผมเห็นแล้วว่าเขาเดินออกแตกแถวบอกว่าอย่าตามไปนะ
อ่า อืม
อย่าตามไปคือเวลาผมไปเข้าค่ายเนี่ยผมก็ใส่แหวนพระไม่รู้อะไรดนใจนะเพราะผมเอาแหวนพระใส่ในกระเป๋าเสื้อ
อืม
รอดอเนี่ย แบบรู้สึกแบบแปลกๆก็เลยบอกเขาว่าอย่าตามไปนะ
อืม
คืออย่าออกนอกแถวอ่ะ
อืม
คือปล่อยมือไปเลย เขาว่าปล่อยเขาก็กลัวนะคนนั้นน่ะจนแบบว่าพอมาถึงที่เขาเรียกนะ แคมป์เนาะเรียกว่าแคมป์ได้ไหม
ได้ได้
เป็นแคมป์เนาะเพราะว่ามันแต่ละที่เนี่ยคือเขาแยกเป็น
เต้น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 อืม
กองร้อยกองร้อยกองร้อยไปก็ถือเป็นแคมป์เนี่ย ก็มาคุยผมก็คุยกับเพื่อนคนนั้นเนี่ยแบบว่าเขามาตอนไหนเขาบอกไม่รู้เหมือนกัน
อืม
รู้ตัวอีกทีคือเกาะไหลไปแล้ว
อืม
แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยคนนั้นก็กลัวเหมือนกันนะแบบว่าเอ้ยจะต้องตามไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนแต่แบบว่าเขามีสติดีมากอ่ะ
อืม อืม อืม
เขาก็ปล่อยมือแล้วเราก็มาด้วยกันแล้วเราว่า เราก็มาคุยกันในกองร้อยก็คือแบบ ทุกคนเห็นหมดเลย
อืม
ที่อยู่เนี่ยนะช่วงนั้นคือทุกคน
เห็นกันเยอะอะ
เห็นแบบไม่ต่ำกว่า10อะผมว่านะ
เพราะว่าโหวกเวกโวยวายกันอะ
ใช่ใช่
แบบเหมือนก็เป็นห่วงอะเนอะเฮ้ยไปไหนมันเกาะดีมองเห็นมันมองไม่เห็นเลยนะ
อืม ใช่แล้วหลังจาก
มันแทบจะมองไม่เห็นเลยอะ
นั้นเนี่ยผมก็ได้คุยกับครูฝึก
อืม
ครูฝึกบอกว่าดีแล้วที่ไม่ไป
อืม
เพราะว่าเคยมีคนเจอ
อืม
แบบนี้เหตุการณ์แบบนี้ด้วยที่แบบว่าไปเลย
อืม
พอไปปุ๊บนี่คือหลง
อืม
ก็เลยแบบต้องตามหากันอ่ะหลายชั่วโมงอยู่เพราะว่ามันเข้าไปไงแล้วมันเดินไปลึกเลย
อืม เข้าไปลึกใช่
ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของช่วง ปี2
อืม
โอเคงั้นผมขออนุญาตเล่าของปี3ต่อแล้วกันจะได้ไม่ต้องแบบไปรอของปีหน้านะ
อืม อืม
ปี3เนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าผมเนี่ย ลบหลู่แล้วกัน
อืมไปลบหลู่อะไรไว้
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อืม
ก็คือมันเป็นคืนสุดท้ายละที่กำลังจะกลับ
อืม
คืนสุดท้ายที่กำลังกลับที่เขาจะให้ไปนั่งดูดาวดาราศาสตร์กันในช่วงระหว่างเดินแถวเนี่ยจะผ่านรูปปั้น ของรด.คนหนึ่งที่เคยเสียชีวิตแล้ว
อ๋อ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 
เขาจะถือปืนอยู่ท่านี้ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ
อืม
ถือปืนอยู่ท่านี้นึกออกไหม
นึกออกนึกออกจำได้จำได้
และมันเป็นเรื่องเล่าของรุ่นพี่ของผมเองเนี่ยโรงเรียนเราเนี่ย
อืม
เขาบอกว่า คนที่ไปเฝ้าเวรน่ะหน้าแคมป์ตรงนั้นน่ะจะอยู่ตรงหน้ารูปปั้นเลย
อืม
และจะเห็นรูปปั้นขยับได้
อืม
เป็นเรื่องเล่าอย่างนี้นะ อุ้ยพูดถึงก็ขนลุกเลย <laughs> ด้วยที่ว่าผมมาถือว่าผมลบหลู่ก็ได้
อืม
ผมก็อธิษฐานในใจตอนที่จะต้องเดินผ่านเนี่ยปุ๊บ บอกถ้าพี่มีอยู่จริงอ่ะ ผมขอเห็นได้ไหมว่าพี่ขยับได้ยังไง
อืม
เนี่ยแหละ
แล้วเป็นไง
ปุ๊บ เราเดินผ่านสมมติว่าเนี่ยรูปปั้นหันหน้าไปทางเนี้ยแล้วเราเดินอย่างเงี้ยผ่านไปปุ๊บ
อ่า
ใช่ไหมผมอธิษฐานเลยแล้วผมก็มองขวารูปปั้นอยู่อย่างงี้ปุ๊บ
อ่า
ผมพยายามมองนะอยากรู้ว่าขยับยังไง
อืม
สิ่งที่เห็นคือสมมุติว่าเนี่ยกำลังเดินเดินปุ๊บผมเห็นอย่างนี้เลยเขาหันตามมา
ตาสบตา
อย่างนี้เลยเขาหันมาอย่างนี้เลยก็เลย
อ่า คือคอหันเลย
คือตอนนั้นคือเขาหันมาทั้งตัวเว้ย
รู้สึกว่าคอหัน อ๋อหันมาทั้งตัวแบบ
อย่างนี้เลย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 
อืม
แล้วคราวเนี้ยขากลับผมก็ขอโทษเขา
อืม
แล้วก็มองตามเหมือนเดิมแต่คราวนี้คือเหมือนเขาอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีตามเราอย่างนี้นะ
อืม
อยู่อย่างนี้เลยซึ่งเราก็เดินผ่านไปแล้วก็มองมองไปเรื่อยๆเองฮะ คือตอนนั้นผมยังสายตาไม่สั้นด้วยนะ
อ๋อ
ยังมันช่วงแบบวัยรุ่นเนี่ย ยังไม่ได้แบบติดเกมคอมที่ทำแบบสายตาเสียอย่างเงี้ย
อืม
โอเคก็จบไปเรียบร้อยละของผมต่อไปก็เป็นเรื่องของแคนละมา
โอเคก็เรื่องที่จะเล่าก็วันนี้เป็นธีมเด็กแล้วกัน
ธีมเด็กคือเจอผีเด็กหรือว่าเราเป็นเด็ก
อ่า เจอผีเด็ก
เจอผีเด็ก
ใช่
คือผีที่ผมแบบไม่ค่อยอยากเจอคือผีเด็ก ดื้อคุยไม่รู้เรื่อง
น่ารักน่ารัก
แต่ถ้าแบบเป็นผู้ใหญ่เงี้ยน่าจะแบบมีดีลกันได้ เอาอะไรฮะ อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเด็กนี่น่าจะดื้ออะน่าจะแบบรบกวนเยอะอ่า
<laughs> เออแบบต้องการอะไร อ่า นี่ก็มีสองเรื่องแล้วกันสองเรื่องแต่ว่าอาจจะไม่ยาวมาก
ฮะ
เรื่องสั้นๆเริ่มจากเรื่องแรกก่อนเจอที่บ้านอันนี้เจอที่บ้านเลย
เจอที่บ้านบ้านปัจจุบันนี้ใช่ไหม
ใช่บ้านที่อยู่เนี่ย ปัจจุบันเนี้ยตอนนั้นเรียนอยู่ปีสองแล้วช่วงนั้นน่ะกำลังจะสอบพอดี
อ่ากำลังสอบ
อ่าใครไม่รู้ผมเรียนรามนะครับ <laughs> เรียนรามรุ่น52ตอนนั้นใกล้วันสอบใช่ไหมแล้วนอนเร็วต้องตื่นไปสอบตอนเช้า
ไอ้ยะ
ที่รามสอง
โอ้โหรถเขาติดอ่ะ
ต้องตื่นแบบเช้ามากอ่ะแล้วทีนี้สองทุ่มก็ต้องเข้านอนแล้ว
อ่าฮะ
สองทุ่มเข้านอนปุ๊บช่วงก่อนจะหลับมันจะเป็นอาการเหมือนภวังค์แบบ
อ่ากึ่งหลับกึ่งตื่นอ่าที่คนเขาเรียกว่าเป็นช่วงผีอำอ่ะ
กึ่งหลับกึ่งตื่นใช่ ใช่ใช่
อืม
แล้วตอนนั้นน่ะมันมีเสียงดังขึ้นมาในหัว เบาๆอ่ะแบบพี่พี่ช่วยหนูด้วยพี่ช่วยหนูด้วยแล้วเหมือนมีใครไม่รู้ว่ามาบิดแบบเรา
วอลลุ่ม
วอลลุ่มอ่ะเขา
จากเบา
จากเบาค่อยๆดังพี่ช่วยหนูด้วยพี่ช่วยหนูด้วยพี่ช่วยหนูด้วย
อ่ะขออีกรอบหนึงขออีกรอบหนึง
อ่าพอ <laughs> แบบพี่พี่ช่วยหนูด้วยพี่พี่ช่วยหนูด้วยพี่พี่แล้วมันก็ค่อยชัดขึ้นชัดขึ้นจนเรา
เหมือนเอาง่ายๆจากเสียงไกลๆค่อยๆเข้ามาใกล้ๆ
ใช่ใช่อารมณ์ประมาณนั้นเสียงมันค่อยๆดังขึ้นปุ๊บเราก็เอ๊ะ
อ่าโอเค
เด็กที่ไหนมันมาบ้านเราก็ไม่มีเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ข้างบ้านเปล่า
โอ้ก็จะเข้ามาในห้องได้ไงใช่ไหมล่ะเออพี่พี่ช่วยหนูด้วยสักพักเรา
ลืมตาม
ก็ลืมตามาดูเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ข้างๆเตียง
จริงไหมเนี่ย
ข้างๆที่นอนใช่
คือเขามายืนมองข้างๆอย่างนี้เหรอหรือว่าไง
มายืนข้างๆแล้วก็เหมือนแบบก้มหน้าก้มตาแบบเหมือนเด็กเด็กหลงทางอ่ะ
แล้วคือหน้าตานี่คือเหมือนแมมป่ะหรือว่า
มองไม่ชัดเป็นเงาๆแต่เห็นว่าเป็นเด็กผู้หญิงผมยาว
แต่เห็นแบบ เหมือนเป็นทรง เด็กนะ
เด็กอายุประมาณสูงประมาณ7-8 ขวบอะ
7-8 ขวบก็น่าจะประมาณนี้ได้นะ
ไม่สูงมากไม่ถึง10
ประมาณ
ขวบอ่ะ
โอเคน่าจะประมาณนี้
เป็นเด็กผู้หญิงใส่ชุดกระโปรง พี่พี่ช่วยหนูด้วย แล้วเราก็เหมือนแบบพูดในใจอ่ะให้พี่ช่วยอะไรอยู่ดีเขาก็ยื่นมือมาจับแขนขวา
จะพยายามคือจับเลยใช่ไหม
แขนมาจับอ่ะแล้วรู้ป่ะมือโคตรเย็น เย็นเจี๊ยบเลยอะเย็นแบบเย็นเยือกอะ นึกไม่ออกนี่เหมือนหนังผู้คุมวิญญาณที่แบบมาจับ
เอ้ยเดี๋ยวจะลองเอามือไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเอามือมาจับดูดีไหม
เออ มันเย็นแบบเย็นกระดูกอะ
โอ้โหแบบเย็นถึงกระดูกใช่ไหม
เย็นแบบเย็นเจี๊ยบอะเย็น
โอ้ยเชี่ยขนลุกว่ะเฮ้ย
เจี๊ยบเออเรายังรู้สึกขนลุกยังจำความรู้สึกนั้นอะไรเย็นเย็นมากแล้วอีกอย่างแรงเยอะมาก
คือขนลุกจริงๆเนี่ย บีบบีบแบบพยายามอย่างนี้เลยเหรออืม
ฉุด กระชากพยายามดึงอะ
ดึงแบบนี้เลย
แล้วตอนนั้นคือเกือบตกเตียง เกือบตกที่นอนคือแบบไปครึ่งตัวแล้วอะตัวแบบโดนดึงไปครึ่งตัวแรงเยอะมากแล้วแบบเฮ้ยน้องแบบเราเหมือนเราโมโหอะเฮ้ยน้องทำแบบนี้ไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วให้พี่ไปช่วยนี่พี่จะช่วยอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นคือเราไม่กล้าไปใครมาแบบให้ไปไหนอ่ะคือเหมือนจำได้ว่าเหมือนแม่เคยบอกว่าถ้าใคร ให้ไปไหนอ่ะชวนหรือชวนไปไหนอ่ะห้ามไปเด็ดขาด
ทัก ยิ่งทักตอนกลางคืนนี่ก็ยิ่งไม่ได้ด้วย
ว่าแบบเราแบบพี่ก็ไม่กล้าไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่รู้ว่าแบบน้องเป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วน้องเขาก็ร้องไห้
แล้วยังดึงอยู่ไหม
ฮะแล้วดูตกเตียงพอเราดุไปอ่ะเขาก็เหมือนแบบปล่อย
เขาปล่อยอ่า
เขาก็แบบกลัวเหมือนแบบ เด็กเหมือนเด็กกลัว เราก็แบบทำอะไรไม่ได้ช่วยไม่ได้อ่ะงั้นพี่ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกน้องเขาไปว่าพี่ขอโทษเดี๋ยวพี่ต้องขอนอนก่อนเพราะว่าพี่ต้องรีบไปสอบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ห่วงสอบแล้ว
<laughs> มันทำอะไรไม่ได้อ่ะแล้วตื่นมาตอนเช้ากำลังจะ ไปสอบใช่ไหม แม่ก็แบบเดินมา ว่าเมื่อเช้ามี เห็นเจอกระรอกตายตัวหนึ่ง
หรือเขาเป็นกระรอกวะ
หรือเป็นวิญญาณกระรอกมาขอให้ช่วยวะเหมือนเขาโดนหมากัดอ่ะโดนหมาที่บ้านกัด
ก็แบบมาช่วยหน่อยแบบโดนกัดอะไรอย่างเงี้ยเราได้ดูแขนตัวเองไหม
ดูแขนไม่ได้ดูแต่ความรู้สึกอ่ะมันเย็นมาก
ไม่คือตอนหมายถึงตอนเช้าอ่ะ
มีรอยไหม
มีรอยหรือว่ารู้สึกอะไรกับแขนข้างนี้ไหมอะไรเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีเลย
เลย
อืม
เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าสัมผัสแบบถึงเนื้อถึงตัว
ใกล้ชิด
เป็นครั้งแรกที่แบบใกล้ชิด <laughs> แต่บอกเลยว่ามือเย็นมากมือเย็นเจี๊ยบเลย
แล้วเรื่องที่สองนี่ยังเป็นเด็กอยู่ไหม
เรื่องที่สองก็เป็นเด็ก
เด็กอีกแล้ว
เหมือนกัน วันนี้มาธีมเด็ก
ธีมเด็กไม่เล่าวันเด็กวะ
ที่เจอกับตัวฮะ
ไม่เล่าวันเด็กวะ
<laughs> ไม่ได้
<laughs>
โอเค <coughs> เรื่องต่อไปเนี่ยตอนนั้น มีจะไปธุระกับพี่บาส
ไอ้แว่น ฟังดีๆนะฮะ ฟังซ้ำ ฟังอีกรอบ ไอ้แว่น เอ้ยเฮ้ยเอ้ย โปรดิวของเรานะครับ
<laughs> พี่โปรดิวของเรา
เดี๋ยวขึ้น CG เอ้ยเดี๋ยวซื้อซูเปอร์ให้ว่าใครเป็นยังไง
ตอนนั้นไปนัดกับพี่บาสจะไป อบรมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วนัดกันตอนนั้นนัดกัน 11 โมงออกเดี๋ยวออกจากหอกูเนี่ย 11 โมงพี่บาสกล่าวไว้
11 โมง แล้วคือไปเจอนี่คือเจอกันตอนเช้าเหรอ
ตอน 9 โมง
9 โมง
ถ้าใครไม่รู้ครับ 9 โมงคุณก็เจอได้นะครับคุณก็สามารถสัมผัสสิ่งลี้ลับพวกนี้ได้นะครับ
ไม่มีเวลาทำการด้วยนะ มาได้ทุกเมื่อ
คือตอนนั้นน่ะนอนหอพี่บาส
ไป11 โมงยังต้องนอนหออีกเหรอ
นอนคืนก่อนไง
ติด
ไม่รู้ว่ามันมีเหตุอะไรสักอย่างที่แบบต้องนอนค้างไม่รู้ว่าเมาเปล่าไม่รู้
น่าจะเมาแหละพวกเราอ่ะ
เออ ตอนนั้นยังแบบเฮฮาเฮฮาปาร์ตี้กันบ่อยตอนนั้นอ่ะ
อ่า
มันก็มีแบบมีดื่มกันบ้างใช่ไหม
อ่าอะดิ้งดิ้งดิ้ง
ตอนนั้นอาจจะกลัวตื่นไม่ไหวก็เลยอ่ะพี่บาสหอพี่มันมีรายวันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเปิดห้องนอน
อืม
นอนจะได้ตื่นมาอยู่หอพี่บาสเลยไง
อ่า
ไม่ต้องเดินทาง
อ่าใช่ใช่แล้วก็ติดรถพี่บาสไปเลย
ใช่ไหม ทีนี้เราก็นอนแบบปกติไม่มีอะไรคลีนโอเคสะดวก
เอานอนคนเดียวด้วย
นอนคนเดียว
โอ้โห
แล้วก็พอแบบสัก9 โมง
อ่า
เราสลืมสลือ9 โมงนอนต่อสักแป๊บนึง
อ่า
นอนต่อสักแป๊บนึงสักพักภวังค์อีกแล้วตกอยู่ในภวังค์ ทีนี้รู้สึกแบบเอ๊ะทำไม ไหล่มันหนักๆไหล่หนักๆเอ๊ะเหมือนมีใครมาขึ้นมันทับตัวเราอะไรเงี้ยเราก็
หนัก อืม
ค่อยๆแบบ ลืมตาขึ้นมาดู เห็นเป็นเด็ก เด็กหัวจุก แล้วก็เหมือนกุมารเลยเหมือนกุมารเลยมีกำไลมีแบบที่เป็นอะไรนะจะ
โอ้ยน่ากลัวอีกแล้ว
มีแบบตรงกลางแล้วมีสายไปสี่สายนะ
อ่าเป็นเหมือนเพชรอ่ะเป็นเหมือนเพชร
มันเป็นเพชรแล้วก็มีสายขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มาเขย่าให้พี่พี่เล่นกับหนูหน่อย คือแบบ กูว่าพี่พี่เขย่าแบบไม่เลิกอ่ะเขย่าอย่างเงี้ยแล้วก็พี่พี่เล่นกับหนูหน่อยพี่พี่ไปเล่นกับหนูหน่อย
ตอนนั้นตื่นยังเนี่ย
สลืมสลืออย่างที่บอก
ยังจะทะลึ่งลืออีกเหรอเนี่ย
อยู่ตรงอยู่ภวังค์แล้วก็แบบว่าแล้วเหมือนกับแบบก็พูดกับเหมือนพยายามจะสื่อสารว่า พี่จะนอน <laughs> คือพี่ขอนอนก่อนพี่ต้องไปอบรมกับรุ่นพี่พี่บาส <laughs> ก็เหมือนกับแบบพูดไปอ่ะ
เอ้ยเป็นกูนะไปเล่นกับพี่บาสชั้นสี่ <laughs> บอกไปเลยอันนี้
ก็บันเทิงไป
<laughs> บันเทิง
แล้วก็เขย่าอย่างเงี้ยพี่พี่ไปเล่นหนูหนูพี่พี่เล่นกับหนูไม่ได้อะไรเงี้ยพี่ต้องขอนอนพักผ่อนก่อนอะไรเงี้ย <laughs> ก็คุยไปใช่ไหมพอหลังจากนั้นนะเพราะสักพักน้องเหมือนเขาเราไม่เล่นอ่ะน้องเขาก็ไป
อืมไปห้องอื่นต่อ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้พอเราแบบเราก็โอเคไม่มีอะไรก็อาบน้ำแต่งตัวใช่ไหมอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ลงมาเจอพี่บาสพี่ พี่รู้ไหมว่าแบบที่หอเนี้ยมีใครแบบเลี้ยงกุมารอะไรไหมอ๋อมีเจ้าของหอโอเค
โอเค
โอเค
รู้กัน
เจ้าของหอเลี้ยงกุมาร
รู้กัน อาจจะเป็น room service ก็ได้นะ
โอ
แบบบริการปลุกเดี๋ยวไปไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
้ <laughs> ชวนไปเล่นนะ
เออ
โอเคก็เรื่องเด็กก็ประมาณนี้เพียงเท่านี้โอเคครับไงผมก็ขอฝากเล่าเรื่องผีปีละครั้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับเทปนี้
ใช่
นะส่วนเล่าเรื่องผีปีละครั้งเนี่ยครั้งหน้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันละกันว่าจะเล่าเรื่องอะไรกันปี นะ
ใช่
โอเคส่วนนี้ผมกับตูมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะ